จะเป็นยังไงถ้าเราใช้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาถ่ายวิดีโอใต้น้ำ นี่คือ Insta สามร้อยหกสิบ X สี่ ยกให้เป็นกล้องตัวโปรดใต้น้ำของลั้ลลา ที่ชอบที่สุดก็คือเราสามารถ free dive ลงไปถ่ายตัวเองได้ด้วยการติดกล้องกับไม้เซลฟี่แล้วมันสามารถลบภาพออกจากไม้ได้แบบอัตโนมัติทำให้เหมือนมีคนถ่ายให้ แถมเก็บภาพได้ทุกมุมมองไว้ในช็อตเดียวสามารถมาเลือกทีหลังได้ว่าเราอยากจะได้ภาพมุมไหน จะเลือกแบบเห็นตัวเองกับปะการัง หรืออยากจะเน้นความสวยงามของปะการังอย่างเดียวก็ทำได้ ถ่ายแค่คลิปเดียวก็สามารถแยกออกเป็นได้อีกหลายคลิป ความละเอียดสูงสุดถึง แปด เค เก็บรายละเอียดของแนวปะการังฝูงปลาหรือแม้แต่แสงที่ลอดผ่านผิวน้ำได้อย่างคมชัด ที่สำคัญกันน้ำได้ลึกถึง สิบ เมตร แต่เราใส่เคสเพิ่มทำให้ลงได้ลึกถึง ห้าสิบ เมตร แถมการที่ใส่เคสยังช่วยลดการบิดเบือนของแสงที่เกิดจากน้ำทำให้ภาพคมชัดและสีสันสดใสยิ่งขึ้น ระบบกันสั่นถือว่าดีเลยทีเดียวช่วยให้วิดีโอดู smooth แม้ว่าจะว่ายน้ำหรือว่าเคลื่อนไหวใต้น้ำเยอะๆเขาก็เอาอยู่ และแน่นอนถ้าเราจะไปดำน้ำที่ไหนสักที่เราก็อยากได้ภาพความทรงจำใต้น้ำสวยๆ และโดดเด่นไม่เหมือนใคร กล้อง Insta สามร้อยหกสิบ X สี่ จะตอบโจทย์สิ่งนี้ได้ดีเลยทีเดียว